เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แน่วมุง่งตรองเดินทางพระรนิพพานกันทุกทุกคนนะลูกนะให้หนั่งขัดสมาธ์โดยเอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ข้งมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราวเบาๆข้อลูกพอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่เราใกล้จะหลับจาไปบีบเลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะแล้วก็ทำแจขงเรานะให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผองใส ไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจของเราให้ว่วางๆแล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นมนมที่ศูนกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะโดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุปไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุปไปด้านซ้ายเส้นหนึ่งให้เส้นได้ทั้งสองตัดกันเป็นกากระบาทจุดตัดจะเล็กเท่ากับลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือเกรีรบสูนกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นและก็เป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพานที่พระพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลายท่านเริ่มหยุดใจนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นิ่งอย่างเดียวจุดนิ่งอย่างเดียวโดวยปล่อยวางทุกสิ่งทิ้งทุกอย่าง นิ่งอย่างเดียวแล้วก็นิ่งในนิ่งอย่างนั้นแหละจกนกระทั่งถูกส่วนก็ตกส่วนเข้าไปสู่ภายในแล้วก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมามันเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ตรงนี้นะเป็นดวงใสๆ เหมือนกับเพชรที่เจะระนญยนแล้วกลมรอบตัวอย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเป็นอย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านั้นสว่าง เหมือนอาทิตย์ยามเที่ยงแต่ว่าใสเย็นเหมือนแสงจันทร์วันเพ็ญทำดวงแรกนี้เรียกว่าดวงธรรมานุปสัสสนาสติปัฏฐานหรือดวงปฐมมรรคเป็นหนทางเบื้องต้นหรือจุดเริ่มต้น ที่จะเดินทางเข้าไปสู่ภายในในเส้นทางของพระอริยเจ้าที่เรียกว่าอริยมรรคเส้นทางที่จะทำให้ชีวิตไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้าแล้วก็เห็นไปตามลำดับในกลางดวงธรรมรารสาสติปัฏานก็เข้าถึงดวงศีล ในกลางดวงศีตก็เข้าถึงดวงสมาธิในกลางดวงสมาธิก็เข้าถึงดวงปัญญาในกลางดวงปัญญาก็เข้าถึงดวงวิมุตติในกลางดวงวิมุตติก็เข้าถึงดวงวิมุตติญาณทัศนะจะเป็นดวงธรรมใสๆที่มีความสว่างและความบริสุทธิ์แตกต่างกันออกไปพุธเกิดขึ้นมาตรงกลางตรงนั้น ใสบริสุทธิ์ชุดหนึ่งก็มีหกดวงซึ่งเป็นดวงธรามที่กลั่นใจให้ใสบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นและก็เชื่อมให้เข้าถึงกายมนุษย์ละเอียดซึ่งเป็นกายภายในหน้าตาเหมือนกับตัวของเราเอง ท่านหญิง,งเหมือนท่านหิงท่านชายก็เหมือนท่านชายของท่านก็เหมือนกับตัวท่านและเขาใา้มนุษย์ยากแต่ว่าใสบริสุทธิ์กว่าอยู่ในวัยเจริญในอริยบทของสมาธิท่านก็นหยุดใจเข้าไปเรื่อยๆในกลางการมนุษย์เหย่ก็เข้าถึงธรรมทั้งหกดวงนั่นแหละหนึ่งจุด แล้วก็เชื่อมถึงกายทิพย์หยาบ yeah. ในกลางกายทิพย์หยาบก็เข้าถึงกายทิพย wow ์ละเอียดในกลางกายทิพย์ละเอียดก็เข้าถึงกายรูปภพมหยาบในกลางกายรูปภพรมหยาบก็เข้าถึงกายรูปภรพรมละเอียดในกลางกายรูปภพมละเอียดก็เข้าถึงกายอรูปภระพมหยาบ ในการกายรูปผมอยากว่เขาถึงกายรูปผมละเอียดเป็นกายที่ซ้อนๆกันอยู่และถูกเชื่อมด้วยทำหกดวงนั่นแหละใสบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นมีลักษณะแตกต่างกันออกไปมีเครื่องประดับมีความปราณีตในการกายรูปผมเอียก็เข้าถึงกายทำโครตภูยะก ในกลางกายทำโคตภูหยาบก็เข้าถึงกายทำโคตภูละเอียดนาตักย่อนกว่าห้าวานิดหน่อยเป็นกายพระปฏิมาก่อนพระธรรมกายเกตด,ดอกโบตูมไซบริสุทธิ์สวยงามมากครบประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษครบทูลนทุกประการเลย ในกลางกายทมโคตบุเร anyway ีกกเขาถึงกายทรปมสโสดาบัญญัตินาตักห้าวาสูงห้าวาในกลางกายทรปมสโสดาบัญญัติก็เขาถึงกายทรรมสโสดาบัญละเอียดในกลางกายทรปมสโสดาบัญละเอียดก็เข้าถึงกายทมพระสกิทากามียานาตักสิบวาสูงสิบวา ในกลางกายธรรพระสกิทาคามีหยากก็เข้าถึงกายทรรพระสกิทาคามีละเอียดหยุ่ในกลางกายธรมพระสกิทาคามีละเอียดก็เข้าถึงกายทรรพระอนาคามีหยากนาตักสิบห้าวาสูงสิบห้าวาในกลางกายทรรพระอนาคามียากก็เข้าถึงกายทรรพระอนาคามีละเอียด ในการกายธรรมพระอนาคามิลีก็เข้าถึงกายธรรมพระอรหัตย์ยากตาทักยี่สิบวาสูงยี่สิบวาเกตดอ,อกบูตูเหมือนกันในกลางกายธรรมพระอรหัตยาก็เข้าถึงกายธรรมพระอรหัตละเอียดอยาบก็เป็นมัคละเอียดก็เป็นผลเนโสดาปฏิมัคโสดาปฏิผล พระสากิทาคารมีมักพระสกิทาการมีพลพระนาคามีมักพระนาคามีพนพระอารหัตมักพระอารหัตพลรวมทั้งหมดสิบแปดกายที่ซ้อนซ้อนกันอยู่เป็นแผนผังของชีวิตติดก,กันมตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วมีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้คนพบตรงนี้ และในสุดก็หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะแล้วก็น,นำมาถ่ายทอดไอ้แก่พระสาวผู้มีบุญได้บรรลุธรรมตามท่านไปอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้เราจะต้องนำใจมาหยุดนิ่งนิ่งอยู่ตรงนี้ที่เดียว ไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เนะี่ยตรงนี้เป็นตำแหน่งที่สำคัญสำคัญที่สุดเลยยิ่งกว่าตำแหน่งใดๆในโลกนี้หรือโลกอื่นเพราะเป็นต้นทางไปสู่อายตนานิพานดังกล่าวนั่นแหละดังนั้นวันนี้เราก็จะต้องมาหยุดใจนึ่งอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ แต่เรื่องวัจจัยของเราเนี่ยได้หลุดออกจากตำแหน่งนี้ไปติดในเรื่องราวต่างๆคนตว์สิ่งของธุรกิจการง,งานบ้านช่องการศึกษาเราเรียนสนุกสนานเพลิดเพลินอะไรกันไปอย่างนั้นมายาวนานทีเดียวและการติดใจไปติดสิ่งเหล่านั้น ก็ไม่เคยทำให้เกิดความเบึงพอใจสูงสุดจนกระทั่งไม่อยากได้อะไรอีกไม่เคยเกิดความรู้สึกเช่นนี้แถนทำให้เกิดความทยานอยากที่ไม่ได้ประกอบไได้วยปัญญาหรือความเข้าใจชีวิตแต่ประกอบด้วยความไม่รู้และความเพลิดเพลินไอ้ใจกระเจิกระเจิงกันไปอย่างนั้น ชีวิตนอกจากจะไม่เจอความสุขที่แท้จริงแล้วยังจะปัญหาแล้วก็แรงกดดันของชีวิตมีแต่ความเพลินหมดเวลากันไปวันวันเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดึงใจกลับมาสู่ตำแหน่งที่ถูกต้องที่สำคัญสำหรับชีวิตของเราที่เด็กเกิดมาเป็นมนุษย์ ที่สแสวงหาความสุขที่แท้จริงจะต้องดำใจกลับมาสู่ตำแหน่งตรงนี้ตำแหน่งแห่งความสุขความสมรตนาที่เราสแสวงหากันอยู่คือศูนย์กลางกายฐานิจจดตึงนี้เบื้องต้นก็จะต้องกงำหนดบริกรรมมณีมิตรขึ้นมาในใจไวาเป็นที่ยึดที่เกาะของใจเราให้นึกถึงของใสใส องที่บริสุทธิ์ที่ทำให้จแจงเราสูงส่งบริสุทธิ์พิ่งขึ้นสิ่งที่เป็นก,ากลางๆที่ง่ายที่สุดก็คือนึกถึงเพชรสักเม็ดหนึ่งกลมรอบตัวมันดวงแก้วกยจสิทธ์ใสบริสุทธิ์ ลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามที่ยงวันต่อสาสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเป็นให้ค่อยคตรึกนึกถึงดวงใสๆนี้อย่างเบาๆสบายสบาย คลา,าเคานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยให้ตรึกนึกถึงดวงใสาใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใสอย่างเบาเบาสบายสบายให้ต่อเนื่องกันไปอย่าให้เพลอตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆให้ใสที่สุดบริสุทธิ์ที่สุดพร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่งด้วยบริกรรมภาวนาในใจเบาๆเหมือนเป็นเสียงที่ละเอียดอ่อนดังออกมาจากในกลางท้องของเรา อย่างสม่ำเสมอว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังตรึกนึกถึงดวงใสใจยึดจิตในกลางดวงใสใสสัมมาอรหัง สัมมาอรังสัมมาอรังประคองใจกันไปอย่างนี้แล้วจะจนกว่าใจใจหยุดนิ่งเมื่อใจหยุดนิ่งดีแล้วมันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเองคือเราจะมีความรู้สึกเหมือนเราลืมภาวนาไปแต่ใจไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเลย แต่มีความรู้สึกก็ามอยากจะภาวนาสัมมาอรังต่อไปอยากหยุดใจนิ่งใ้ใ้ถ้าเกิดอาการอย่างนี้ความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรังอีกต่อไปแต่บามาืัอใดใจของเราฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นอีกเราก็ต้องย้อนกลับมาภาวนา สัมมาอรหังใหม่ประคับประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะเช้าในี้อากาศกำลังสดชื่นสดใสเย็นส, en, สบายเหมาะสมที่ลูกทุกคนซึ่งเป็นผู้มีบุญจะได้ประกอบความเพียรในกลางกลาง้าอย่างถูกหลักวิชาให้สมกติได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนา วิชาธรรมกายก็ให้ตั้งใจประครับประคองใจกันไปให้ดีให้ลูกทุกคนสมหวังนั่งใจในการเข้าถึงพระระัตนตรัยภายในกันทุกๆคนลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ